วันนี้นะครับ ICOM IC 2003 นะครับ อาการน่าจะเป็นอาการยอดฮิตไหม นะครับ กดคีย์วัตต์ออก นะครับ High Power แล้วก็ลดลงมาเหลือสักครึ่งหนึ่งประมาณเนี้ยประมาณ 20 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำการแก้ไขกันนะครับ อันนี้นะครับ หลังจากที่เรา ปรับจูนแก้ไขแล้วนี่นะครับ ยางมัด นะครับ เอาให้มันตัดสิอ่ะ เอากี่นาทีดีพี่ สักครึ่งวันเป็นไง
อืม เอาแค่2 นาทีก็รู้แล้ว
ฮะ ปกติมันคีย์แค่ประมาณ
ไม่ถึงไม่ใช่ไหมเอานาทีเอานาทีฮะ
ไม่ถึง10 วิเลยอะ ไม่ถึง10วิอะอันนี้เรา
อ่ะ
เอาจนควันขึ้นเลยไหม
เอานาทีเดียวพอ เดี๋ยวฟันขึ้นก็มันจะเริ่มโตแล้วนะ
เนี่ย
<laughs> เริ่มโตแล้วสิ ไม่ลดไม่ลดเลยนะ
ไม่ลด โอ้ย
จับไม่ได้แล้ว
ทอดปลาได้แล้วเนี่ย
แล้วมีราดด้วย
ฮะ เทมไม่ได้เอาเทมมายิงเทมอยู่ในกระเป๋านู่นน่ะตอนนี้มันประมาณ55องศา ตอนนี้นะประมาณ55
โอเคแล้วผมว่าโอเคแล้ว
ฮะ โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้ว
อ๋อ
โอ้ยเราไม่คุย
ท่านประธานบอกโอเคแล้วใช่ไหม
โอเคแล้วครับเพราะมันคงไม่คุยถึงขนาดนี้กดคีย์อ่ะ
โอเคแล้วนะ เนี่ยยังมัด <laughs> ยางยังมัดอยู่เลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวยังนิ่งอยู่นะครับผมไม่ลงนะครับเอาให้ควันขึ้นเลยแม่ นี่นะ โอเคเนาะ
เดี๋ยว